วันนี้ทางช่องบายอนทีวีนะครับไลฟ์สด ได้มีรายการมวยของเครื่องดื่มบำรุงกำลังแมทริก ซึ่งมีคู่มวยคู่เอกนะครับก็คือเทิร์นเธียร่าพบกับกงจักรปอเปาอิน ซึ่งคู่นี้นะครับ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตก็คือเทิร์นเธียร่าถึงกับแขนหักนะครับ ถูกกงจักรเตะแขนหักนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น เริ่มต้นยกแรกครับกำลังได้หลักได้เหลี่ยมกำลังดีเชียว นี่ครับเข้าหลวมดอกนี้โดนศอกดักเข้าหงายตึงเลยเชียวกงจักรครับ ยกแรกโดนนับไปก่อนเลยหลังจากนั้นก็โดนยำใหญ่ครับ ทั้งศอกซ้ายศอกขวาหมัดซ้ายหมัดขวามาเป็นชุดโชคดีครับระฆังดังหมดยกที่หนึ่งพอดี ก็ต้องหิ้วปีกกันเข้ามุมแล้วครับกงจักรนี่แหละครับ มาดของผู้คิดว่าจะชนะ เริ่มต้นยกสองครับ ยกสองก็ดูจะเป็นรองอยู่นะครับ เพราะเขาได้นับด้วย แต่ก็มีลูกอุ้มเทลูก เตะเข่าต่อยนิดหน่อย ก็พอได้คืนมาบ้างเล็กน้อยปัญหามาเกิดขึ้นที่ยกนี้ครับผมสังเกตดูดีๆนะครับ แข้งซ้ายนะครับ เข้าแล้วหนึ่งครับ เข้าไปที่แขนเลยนะครับ ดอกแรกผ่านไปครับนี่ครับแข้งที่สองยกมือบอกกรรมการเลยครับ กรรมการเข้าไปถามเลยว่ามีอะไรเริ่มจะมีปัญหานะครับ สังเกตดูที่แขนขวานะครับ ว่าจะเก็บอาการนะครับ แต่ว่าไม่กล้าต่อยสูงนะครับ ใช้ถีบออก จะสังเกตดูดีๆนะครับแขนจะตกลงเรื่อยๆคาดว่าเจ็บครับ จะพยายามเน้นที่หมัดซ้ายกับศอกซ้ายนะครับ แล้วก็ถีบยันเอาไว้ มวยถนัดขวานะครับแต่หมัดขวากับศอกขวาไม่ค่อยได้ใช้ครับแต่สังเกตดูใช้แล้วน่าจะเจ็บครับรู้สึกได้ว่าเขาจะเจ็บ ทำให้เขาไม่อยากจะใช้ สังเกตดูครับ ใช้หมัดซ้ายครับ ศอกซ้ายครับ พยายามจะต่อยขวาครับแต่ยกแขนไม่ขึ้นครับโดนเตะอีก3ทีครับ ยกมือเลยครับบายบาย เรียบร้อยครับสารภาพ เจ็บครับเจ็บมากดูท่า เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับว่าแขนเขาเป็นยังไง หมดเลยครับ สภาพของผู้คิดว่าชนะยกหนึ่ง ดูอีกทีครับต่อยขวายกไม่ขึ้นเห็นไหมครับ ตามโดนด้วยแข้งซ้าย1 2แถมซะอีกที ดูจากกระดูกศอกนะครับที่โผล่ออกมาน่าจะ ข้อศอกหลุดครับ ไม่ใช่หลุดนะถ้าดูมันไม่ใช่หลุดแล้วล่ะ มันน่าจะเป็นข้อศอก กระดูก ทะลุออกมาดันออกมา โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ดูท่า กรรมมันตามสนองเร็วจริงๆยุคสมัยนี้ แป๊บเดียวเอง เรื่นเริงบันเทิงใจเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้ยังไม่ทันนานเลย ศอกเป็นปัญหาอย่างนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคตครับถ้าพูดถึงถ้าเป็นนักมวยนะครับ ลักษณะนี้ถ้าโดนเตะย้ำแผลเก่าเนี่ย ก็อาจจะเกิดอาการแบบเดิมได้อีก อนาคตถ้าจะไม่ยืดซะแล้วครับสำหรับเทิร์นเธียร่า อดีตนักมวยไทยกลายเป็นกุนขะแมร์ กรรมตามเร็วจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ